สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันณัฐมนต์ดาโรจน์ในรายการ AI Auto นะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดเทรนด์สินค้าเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆทางด้านอุตสาหกรรมค่ะ แล้ววันนี้เราก็อยู่ที่งาน Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเราไปชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ
นิสสันมอเตอร์เผยโฉมรถยนต์ไฟฟ้า นิสสัน Hyper Tourer รถมินิแวนไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ เน้นการเสริมสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้ร่วมเดินทาง โดยผสมผสานการบริการแบบญี่ปุ่น หรือโอโมเตนาชิ กับเทคโนโลยีขั้นสูง เช่นการขับขี่อัตโนมัติและ วี ทู เอ็กซ์ ภายในกว้างขวาง มีพื้นเป็นจอ แอล อี ดี เพิ่มความรู้สึกหรูหรา และผ่อนคลายด้วยภาพคล้ายแม่น้ำและท้องฟ้า ภายนอกดีไซน์เรียบลื่น มีเส้นสายที่เฉียบคม ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการลู่ลม และโดดเด่นด้วยล้อลายคุมิโกะ แสดงถึงความงามของญี่ปุ่นแบบดั้งเดิม แบตเตอรี่แบบ Solid State บวกกับระบบ e-force ช่วยควบคุมล้อทั้ง สี่ อย่างแม่นยำ มี เอ ไอ ตรวจจับข้อมูล Biometric เพื่อปรับบรรยากาศให้เหมาะกับอารมณ์ของผู้โดยสาร Kia อี วี ไนน์ รถยนต์ไฟฟ้า เอส ยู วี ขนาดใหญ่ที่มีที่นั่งถึง สาม แถว จุผู้โดยสารได้ถึง เจ็ด คน มาพร้อมกับ Digital Tiger Face ไฟหน้าแนวตั้งที่เพิ่มความสง่างาม มือจับประตูแบบฝัดอัตโนมัติที่ซ่อนอยู่เมื่อไม่ใช้งาน และไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Star Map ภายในกว้างขวาง เพิ่มความสะดวกสบายและพื้นที่ใช้สอย เบาะด้านในเป็นแบบพรีเมียม ในแถวที่ สอง จะมีระบบนวดมาให้ด้วย สามารถปรับเอนและหมุนได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา พับเป็นแนวราบได้ สอง แถวเพื่อเก็บของได้มากขึ้น ซันรูฟแบบคู่ เพื่อแสงธรรมชาติและอากาศบริสุทธิ์ มีหน้าจอแสดงผลพาโนรามา สิบสองจุดสาม นิ้ว สอง จอ และ ห้าจุดสอง นิ้ว หนึ่ง จอ ล้ออัลลอย ยี่สิบเอ็ด นิ้ว สามารถเดินทางไกลได้ถึง หกร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง Kia อี วี ไนน์ มาพร้อมระบบ เอ ไอ ที่จะช่วยปรับในการขับขี่ ให้เหมาะสมในทุกภูมิภาคและทุกสภาพถนน เพื่อความปลอดภัยในการยึดเกาะถนน จะมีระบบขับขี่อัตโนมัติ และการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ เพื่อการใช้งานที่สะดวกและทันสมัย ราคาเริ่มต้นสำหรับรุ่น Earth Long Range ขับเคลื่อน สอง ล้อจะอยู่ที่ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น จี ที Line All Wheel Drive ขับเคลื่อน สี่ ล้อจะอยู่ที่ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
มาต่อกันด้วย Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด แอล ที่เปิดตัวครั้งแรกในงานนี้ด้วยราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เพิ่มแค่ หนึ่งแสน บาทจากรุ่นปกติ คุณก็จะได้แบตเตอรี่ขนาด เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเจ็ด กิโลอาวจาก หกสิบหกจุดแปด กิโลอาวเพิ่มระยะทางการขับขี่ไกลขึ้นจาก สี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร เป็น ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเพียงหนึ่งครั้ง รับรองการชาร์จด่วนแบบ ดี ซี พร้อมฟังก์ชัน Vehicle to Load สำหรับจ่ายกระแสไฟฟ้าไปยังอุปกรณ์ภายนอกได้ รถรุ่นนี้มาพร้อมประตูกระจกแบบไร้ขอบ หลังคากระจกพาโนรามา พร้อมม่านบังแดดระบบไฟฟ้า ช่องเก็บสัมภาระด้านหน้าจุได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลิตร ล้ออัลลอยลาย Moon White Base ขนาด ยี่สิบ นิ้ว มือจับประตูไฟฟ้าแบบซ่อน ไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี ดีไซน์แบบ Star Petal ไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์แบบ Star Flame สปอยเลอร์ด้านหลังดีไซน์แบบสปอร์ต พร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม แบบ แอล อี ดี เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้าได้ หก ทิศทาง เบาะผู้โดยสารปรับไฟฟ้าได้ สี่ ทิศทาง มีระบบ Member Seat และ Welcome Seat เบาะคู่หน้ามีระบบเป่าลม ที่เก็บสัมภาระด้านหลังบรรจุได้ สามร้อยสี่สิบห้า ลิตร ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ สอง โซน ระบบฟอกอากาศ Ion Generator นอกจากนี้ยังมีหน้าจอสัมผัสแบบ Sunflower ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ซึ่งเป็นการปรับทิศทางหน้าจอเข้าหาผู้โดยสารอัตโนมัติ แต่เมื่อมีผู้ขับขี่เข้ามาหน้าจอก็จะหันไปหาผู้ขับขี่เป็นหลัก ตัวหน้าจอรองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย ระบบแสดงข้อมูลการขับขี่และระบบนำทางแบบ เอ อาร์ ไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารแบบปรับสีและปรับจังหวะได้ ระบบกระจกประตูปิดอัตโนมัติเมื่อมีฝนตก และระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ออนไลน์ โอ ที เอ เพื่อสะดวกในการใช้งานอีกด้วย
ภายในงานยังมีรถยนต์ รถไฟฟ้าอีกหลายรุ่นที่สวย ราคาน่าสนใจ และฟังก์ชันจัดเต็มมาให้เลือกกันอีกเพียบเลยนะคะ ถ้าใครชอบรถรุ่นไหนอยากให้เราเจาะลึกข้อมูลรถคันนั้น ก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ